สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับ มาเก็บบักถั่วพุ่มนะครับ พันธุ์ขาวกรอบนะครับ อยู่ในสวนเนี่ยนะครับพี่น้องมีอยู่สองแถวนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันออกรุ่นที่เท่าใดแล้วครับก็จำบ่ได้แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าอันกะออกให้เฮาเรื่อยๆนะครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ พี่น้อง นี่แล้วก็เป็นเป็นพันธุ์ลูกดกนะครับ พี่น้องอันนี้ปลูกในดินทรายนะครับเด้อ บักถั่วพุ่มนี่ปลูก ปลูกได้ทุกชนิดไอ้ดินนะครับ พี่น้อง แห่งดินเหนียวแห่ง แห่งเกิดดีนะครับ แห่งอยู่ได้โดนนะครับ ดินทรายกับเพราะใดกันนะครับนี่หลาย เก็บหลายรอบนะครับ นี่ นี่ก็เก็บฝากหลานนะครับกับกทมนะครับ โอ้ ข้าวเดียวครับที่เตรียมกระต้าเหรอ ถั่วพุ่มนะครับเก็บหลายหลายมีดเลยนะครับ เขาเอื้อนหลายมีดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหลายรอบแล้วว่าไง นี่นะครับ ทั้งบักอือนะครับบักอือกับหลายนะครับ ฟักทองนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่ จะลูกสวยๆนะครับ ปลูกนะครับ ปลูก ปลูกตอนนี้ก็ที่ได้ขายพุ่นละครับ จนเขาฮอดเฮ็ดนาพุ่นละครับพี่น้องนี่ บักถั่วพุ่มนี่ ลูกดกอีหลีนะครับ อันนี้คือเขาเจ็บหลายรอบแล้วนะครับ นี่ พอดี หลานมาจากนะครับ พุ่นละทางในเมืองแล้วพี่น้องก็เก็บฝากหลานนะครับ เอาเอา เอามาพี่น้องครับเบิ่งดู นี่บักถั่วเก็บแป๊บเดียวนะครับ
เต็มตะกร้า
เต็มตาตาแล้วนะครับ ลูกขาวนะครับ ปลอดสารนะครับ เพราะว่าบ่ได้ฉีดอหย่างจักอย่างนะครับ นี่ แล้วก็จะมีฟักทองนะฟักทองก็เก็บไปแน่นะครับ เพียฟักทองนะครับ เอาแนวนำนะครับ แล้วจะให้เบิ่งบักอือเด้อพี่น้องเด้อ เพีย ปลูกให้มันหกๆแล้วบักอือ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่โอ้น้อยหนึ่งโอ้ยนั่นนะครับ นี่บักอือ เพีย เอาไปแกงกรุงเทพ เฮ็ดเอเรียอยู่ ให้น้องของเรา นี่หน่วยหนึ่งเก็บเอาอีก พูดหน่วยหน่วยหน่วยเขียวๆก็เอาเด้อ ฟักทองนะครับ นี่นี่โอ้นี่ เอาไปแจกเพื่อนบ้านด้วย เอาไปฝากเพื่อนนี่อยู่สวนนา บางที นี่นะครับ โชว์ไปเลย พวด <laughs> มีมาเอาอีกโอ้ เยอะนะครับ เยอะเยอะบักเอือนะครับปลูกจริงๆไว้ปลูกหกไว้ก็ได้กินนะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้กินโดนนะครับ เอาไว้ในครัวนะครับพวกนะยกยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
ลูกงาม
แบบละอีกลายหนึ่งเออ อีกเออนั่นแหละ เป็นไงครับ ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ ปลูกทิ้งๆนะครับ สุดยอดนะครับ บักทั่วคือกันนะครับ นี่ หญ้าหกตึงๆอยู่แต่ว่าก็ได้กินนะครับ สี่หน่วยนั่นก็ กินเป็นเดือนแล้วนั่น คือที่บ่ได้แกงทุกมื้อที่บักเอือ อืม นาก็ที่เป็นบักเอือเท่านั้นแหล้ว
นี่กินเป็นน้ำเป็นอื้อ
อืม เก็บบักทั่วต่อพี่น้อง บักฟักทองก็หลายเติมนะครับ นี่พี่น้องผู้ใดตื้อนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ ปลูกครั้งเดียว ปลูกจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับเนี่ย สามารถขยายแนวได้นะครับ เนี่ยเขาขยายพันธุ์ได้ตลอดนะครับ นี่โอ้สวยไหม
ลูกใหญ่ๆงามๆครับ
อยู่ในกรุงเทพมีบ่แบบนี้สีนี่
โอ้ยหาบ่ได้เลยครับแบบนี้
หาบ่มีเลย
บ่ได้เลย
มีแต่บักทั่ว
แพงพร้อมบักทั่วน่ะ
บักทั่วอันนี้ยังก็บักทั่วข้างเด้อบักทั่วข้างเดี๋ยวกับแพงพร้อมเป็นสามหน่วยเด้อ
เออ
<laughs> อยู่ในเมือง
ประมาณ สามหน่วยสี่หน่วยสิบบาท
อืมนะครับ พอดีหลานมันไปขายน้ำขายน้ำยังก็
น้ำปั่น
น้ำปั่นอยู่ไส
นมหมีปั่นอยู่ปทุมธานี
อยู่ปทุมธานีอยู่หม่องไหน
นวะนี่ยังก่อนนวนคร
ซื้อ ซื้อร้านว่าซื้อว่าหยัง
นมหมีปั่นเอยชาแบนมหมีปั่น
ชาแบนมหมีปั่น
นวนครสาขานวนคร
นวนครยุทธ สวรรค์มันนวนครมันหน่อยดิมันใหญ่เติบไปแม่นเด้อ
เฮ้ยนิคมเนาะนี่
นิคม
หลายโรงงานอยู่ในนิคม
อืม ซื้อร้านเขาซื้อไว้จังซั่นดิ
แม่น
อืมผู้ใดอยากไปซิมกับไปได้นะครับของหลานผมนะครับ
เสียบรับประกัน
แซ่บบ่ดอก <laughs> แซ่บอยู่ติ
เนี่ยเว้ยลูกค้า
อืม แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอาลองไปเบิ่งนะครับเด้อไปอุดหนุนนะครับลูกหลานนะครับคนอีสานบ้านเฮาไปหากินในเมืองนะครับ พาเฮ็ดสวนกับบ่เฮ็ดนะครับว่าบ่ทันได้ถึงเวลาว่าซั่นว่าหาเงินก่อน นี่นะครับ เอ้ามาจากไส
ที่เป็นอาบน้ำ
ถามทหารเสือ บ่ย่านตกน้ำเด้อ
บ่
ว้าย งูเหลี่ยมเด้เฮ็ดจั่งใดบ่ย่านติ
ยังไม่ได้ใส่ ในป้าวัน
อืม เบิ่งงัวอยู่หรอ เดี๋ยวมื้อหลังก็พาไปเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เบิ่งบักทั่วไปก่อน นี่นะ ดกคัก บักอือพอแล้วติ บ่เอาอีก
คุณเขาเจ็บไว้อยู่ทางคุณก็มีมั้ง
อืม ที่จังที่เอาไปไหวบักอือนะเบิ่งนะ นี่ครับดกแห้งเลยพาไปเบิ่งข้างหน้าอีกนะครับ อือบักอือนะ วันรถไถนาหนึ่งเอาไปเบิดเด้นี่บักอือ แม่นมีแต่บักอือเด้โอ้ อยู่น้ำมูนี่นะ เก็บไปขายเรื่อยแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังหลายคือเก่าเพราะว่าลูกมันออกมาใหม่เรื่อยเนาะ
ออกเลย
อืม ออกจนเคี้ยตายแล้วบักอือ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในอีกนะครับพี่น้อง ไป อุ้มมาพุ่นละลูก ให้พุ่นละลูกเลยให้ ให้ของขวัญสงกรานต์นี่ เดี๋ยวเอวามาเอาเร็ว เอาไปพลละลูกเลยสู ไปเร็วล่ะเร็ว
วางตรงนี้นะ
ผู้ใด
ยังไม่ไหวปะ
ผู้ใดใหญ่ก็เอาลูกใหญ่ด้วยไปเร็ว
บ่บ่ยังเอาลง
มาเอานี่ลูกอันนี้มาให้ ใหญ่เร็ว มาโอ้ใส่บักทั่วไปได้ป่ะ
ไหน
อืม
กินหน่อยหน่อย
เบนเอาหยังเบน
เจ็บมาวันนะเอาลูกนี่
กังฟูแบกเอาเร็วล่ะ ไป ไปเลย
ไหวปะ
ว้ายโอ้ยลูก
มูนี่ก็เริ่มที่แห้งนะพี่น้องนะครับหน่วยแห้งนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือพุ่มเดียวปลูกได้อีกเป็นร้อยร้อยพุ่มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เราต้องเก็บให้ทันนะครับพี่น้องเด้อ ปลูกแบบทิ้งๆไว้เลยนะครับนี่
หนักบ่ หนักบ่
เดี๋ยวพี่น้องมาพามาเบิ่งความดกของเขานะครับ นี่หมู่นี่ก็
หนักดอกเก่งตาย
เก็บผ่านไปบางหันนะครับแต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับพวกแก่ก็แก่พวกที่ออกใหม่ก็ออกนะเป็นบ่ มันกำลังออกใหม่นะครับเต็มเลยนะครับ เบิ่งลูกต้นนี้นะโอ้ <laughs> โพดบักทั่ว
สามร้อยหน่วยเลย
เอ้ยดกคักดกนี่
ปุ่มเดียว
เออ
กำลังออกหน่อยๆเต็มเลย
เฮ้ยเปียเอ้า ดกคักรถสู พี่เฮ็ดเอเรียอยู่ ปลูกสองพุ่มต้นนี้แล้ว แล้วครัวเรือนเลยนะครับแจกพี่น้องกินพร้อมหมดนะเบิ่งทรง พูดนะ เก็บเบิดไปนี่ จงมันเด้อ มันแก่เด้
อันนี้ยังไม่ได้มาเก็บเลย
นั่นแหละ
คือทรงหลายๆ
แต่ถ้าได้เก็บไปซื้อนี่นะ เก็บอีไปแจกเพิ่นกินน้ำ ยอดเตียงไทยวะ เตียงไทยพวกน่ะ สุกไปบุ
อันนี้มันบวบ
วันสุกบอกเตียงไทยวันสุกว่ะ นะครับพี่น้อง เกษตร วนไปนะครับ ถอนมันขึ้นมันเลี้ยวเต็มรถว่าหันนะครับพี่น้องช่วง บ่ายสองบ่ายสามหันครับเสร็จแล้วก็ นะครับมาเก็บผักเก็บมีให้หลานตอนครับ แบกเอารถสัว สูแข็งแรงเนาะสูเป็นเด็กน้อยเนาะ ผมแม่ผมนี่กำลังแทงช่อนะบ่ ปื๊ดมันบนมันดกธรรมดาเด้งเบิ่ง
กำลังแตกออกไป
เป็นตะปลูกคือหยังนี่นะ ดกแบบชนิดที่ว่าบักเอาบ่ได้เลยนะดกแห้งนะครับพี่น้อง เบิดไปเบิดแล้วก็เอาไปไว้
เรียบร้อย
อืมเอาไปกรุงเทพไปใช่นี่ อันนี้ก็ป้าบอกข้าวโพดนะครับ บ่หลายกอดอกพี่น้องนี่ เพิ่นปลูกเอาแนวนะครับนี่ ปลูกเอาแนว
เอามา
กะ
อีกนิดเดียวที่ห้องกระท่อมเลยนี่
บ่กี่บ่กี่ต้นนะครับพี่น้องนี่แหละประมาณนี้แหละปลูกเอาแนวเอาแนวนะครับ
โอ้ยหนักตัว ได้
ครับกะ ได้กะประมาณกะตาหนึ่งนะพี่น้องเด้อประเทศนี้กะ เที่ยวไปกระท่อมนะครับพี่น้อง นี่บักเขาควายเด้อครับเด้อพี่น้องที่ว่า หลายๆคนโทรมา อยากได้พันธุ์บักเขาควายนะครับกะ กะเริ่มนะครับ ที่เก็บส่งนะประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละพี่น้องเด้อสิทยอยนะครับ ส่งให้ดอกเพราะว่ามัน ผมบ่ทันได้อยากส่งช่วง ที่เขาเจ้าส่งไอ้โทรมาถามว่า ต้นมันทันได้ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง ประมาณนะครับสิ้นเดือนนะพี่น้องแล้วจัง สอบถามกันเขามาได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับบ่อเขาควายนะครับนี่นี่ เนี่ยต้นมันกำลังออกนะครับ ทั้งปลาทั้งปูเต็มเลยนะครับนี่นี่ แล้วก็อีกบ่อหนึ่งครับต้นกำลังงามนะครับพี่น้อง นี่แต่ว่าผมผมสิเก็บประมาณสิ้นเดือนนะครับถ้ามี ไอ้พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี นะครับเพิ่นสั่งมาผมก็ได้ส่งให้นะครับนี่ ส่วนข้างๆฟังนี่ก็อย่าว่าอีหยังนะพี่น้องเด้อ หลายๆคนก็สิเห็นแล้วนะครับ เป็นผักคันจองที่ว่าแต่ก่อนบ่มีในสวนผมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ เฮาได้เก็บกินแล้วนะครับ พี่น้องนี่ เก็บกินจนบ่หวาดบ่ไหวแล้วก็มีบักหอยเชอรี่ก็เอามาปล่อยนะครับ ถุงปุ๋ยหนึ่งก็จักสิรอดบ่รอดนกปากห่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาก็เอามาปล่อยพยายามปล่อยเรื่อยๆนะครับ เขากำลังไข่นะครับเต็มเลยนะครับ ส่วนผักคันจองก็กินจนบ่หวาดบ่ไหวนะครับนี่ กินเรื่อยๆนะครับ ช่วงมันแก่ก็กินฮอดใบแก่ไปแล้วครับ มันบ่ออกบ่ทันนะครับ นี่ โอ้ยบักซีดาไหม บักซีดาตัวนี้ครับพี่น้องเอ้าเดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นนะครับฮอกกานีนะครับ ปลูก ปลูกไว้นะครับกำลังเลี้ยงหม่องใดที่ว่ามันต้นต้นใดที่ว่าเฮาปลูกอัน มันตายหรือว่ามันบ่งามผมกำลังเลี้ยงเอาหามาแซมอีกนะครับ ประมาณสามที่ต้นนอกนั้นปลูกตลอดแนวนะครับ ส่วนบักนี่ครับ บักน้อยหน้าหรือบักเขียบนี่พี่น้องนี่กำลัง ปลงใบแล้วก็ออกดอกนะครับ ปีที่แล้วก็บ่ทันได้ปานใดแต่ว่าปีนี้ก็รอเบิ่งปีนี้นะครับ ก็บ่ทันได้ตัดหญ้าตัดยุงให้มาเขาดอกครับพี่น้องนี่ นี่แต่ว่าก็นี่เดี๋ยวต้นไม้นะครับ มาแซมอีกครับ <coughs> ส่วนขี้เหล็กก็ให้ผลผลิตเฮาแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใด แต่ว่าปีหน้าปีฮื้ออาจสิต้นใหญ่กว่าเก่า นะครับ แล้วก็สิแตกยอดดีกว่าปีนี้ ปีนี้ก็พอได้แกงอยู่นะครับ พี่น้อง คือจังคลิปที่ผมแจงให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ คือได้จากสวนนะครับ คือผลผลิตเฮาเริ่ม ล้นเขาใหญ่ไปเรื่อยเฮาก็สิได้กิน นะครับ ได้นะครับ บริโภคใน ครอบครัวแล้วก็แจกนะครับ แจกพี่แจกน้องเฮาไปแหละครับ พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ ก็คือเฮาปลูกเอาทั้งนั้นนะครับ ไม่มีสิ่งไหนที่เราไม่ได้ปลูกนะครับในนี่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นพื้นที่ทำนานะครับ ตรงนี้ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ ของกินทุกอย่าง น้ำทุกอย่างเราทำเอานะครับ เราเจาะเอา แล้วกะต้นไม้เขาก็เอามาปลูกเองทุกอย่างนะครับบ่มีเกิดเองนะครับ เนี่ยไม่มีมีเกิดเองครับคือหญ้านะครับ พี่น้องอยู่ในสวนผม ต้นไม้ทุกต้นไม่มีเกิดเองนะครับ มีแต่หญ้านะครับ ที่เกิดเองนะครับ นอกนั้นเขาปลูกเอาเบิดเลยนะครับ พี่น้องนี่เห็นบ่ บ่แม่นว่าปลูกทีเดียวแล้วเลยเนี่ยพี่น้องผมทำมาประมาณ สองถึงสามปีแล้วนะครับเขาก็คอยปลูก เรื่อยๆต้นไหนตายเราก็ปลูกแซมนะครับ ปลูกแซมคือปลูกทดแทนกันนะครับ แล้วต้นไม้เฮาก็สิ ใหญ่กลานเจริญเติบโตก็สิบ่ทอกันพืชแต่ละชนิดการเจริญเติบโตก็สิบ่ทอกันนะครับ นี่ เช่นนะครับ ยางนานะครับเห็นบ่ เฮาคิดว่ามันตายมันบ่ตายเด้พี่น้องมันก็ขึ้นมาให้เรานะครับเรื่อยๆแต่บ่รู้ว่ามันสิโต ยามใดแต่ว่าเฮาก็ปลูกไปมันตายก็แซมนะครับ อย่างเช่นพยุงก็เหมือนกันนะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย พยุงไทยนะครับ สวยนะครับ สวยราคาดีนะครับ อีกสิบปีเป็นเศรษฐีถ้าผู้ใดเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้นะครับ เนื้อสวยเนื้อแข็งนะครับ ถ้าผู้ใดปลูกทิ้งๆไว้ ย ไอ้ยอมเหนื่อยในช่วงนี้นะครับ ถึงอายุเฮาก็บ่ทันหลายเฮาก็เฮ็ดทิ้งๆไว้แล้วพี่น้อง นี่เฮาก็ปลูกทิ้งๆไว้ มะฮอกกานีพยุงแดงนะครับ พยุงไหหลำผมก็ปลูกสุดมั่วซั่วกันไปแหละครับบ่มีหลักการหยังดอกมั่วอย่างเดียว คนรักซะอย่างนะครับ รักในการปลูกนะครับ ก็คือต้องการความนะครับเขียวขจีนะครับ ของสวนเฮาคือแม่นปลูกได้ผมก็จักสิตัดมันพอตัดดอกผมก็สิบ่ตัดดอก ผมปลูกกับความร่มรื่นนะครับ เพราะว่าเฮาเป็นคนมักมักพืชสีเขียวนะครับ มักมันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วนะครับ สมัยแต่ก่อนผมสิมักซื้อดอกไม้นะครับก็เลยเปลี่ยนแนวนะครับ มาปลูกของที่มันกินได้นะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ดอกนะครับ นิดๆน้อยๆเพื่อให้เป็นสีสันในสวนนะครับ เช่นทองอุไรนะครับ ก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ อันนั้นก็เป็นนะครับ ยางนาปลูกปีที่แล้วนะครับพี่น้องพร้อมขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็กนะครับ เจอมรสุมชีวิตแน่กับหญ้าหกนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ตายนะครับเฮาก็ค่อยๆเบิ่งเขาไปเรื่อยนะครับ ตายปลูกไม้นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาไปเรื่อยนะครับ กล้วยก็ดูแลนะครับ ก็พอได้ตัดกล้วยนี่ออกตลอดทั้งปีนะครับ มีให้เราได้ชมเชย มีให้เราได้กินตลอดนะครับ พยุงนะครับ หลายในน้ำมีปลานะครับ มีบักเขาควายหรือว่าบักกระจับพร้อมนะครับ นี่พยุงนะครับไหหลำนะครับ นี่นี่นี่มีหลายชื่อนะครับ แล้วแต่ละประเทศนะครับ เขาจะเรียกกันนะครับเด้อนี่ครับพยุงยางนงยางนานะครับ บักแดงต้นแดง นี่ครับ ตลอดแนวนะครับ ทั้งสองฝั่งมีต้นไม้เศรษฐกิจตลอดเลยนะครับ นี่โอ้มันนี่คือเว้าไทยทั้งลาวทั้งไทยเด้อพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อคันที่เว้าไทยก็เว้าบ่เป็นเว้าบ่ถ่องเขาเอิ้นเว้าบ่บ่บ่เก่งนะเว้าไงนี่ครับพยุงไทยก็มีนะครับ นี่ไหหลำนะครับหำไหลไหหลำเนี่ยนี่บ่พี่น้องปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ มันรกเราก็ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ตัดทิ้งได้นะครับ <laughs> แต่ว่าส่วนมากสิบ่ตัดดอกแต่แต่ขนาดเครื่องตัดหญ้าถือผมก็ยังสูนหรอนะครับ ส่วนต้นไผ่นะครับ ก็ได้กินเรื่อยๆนะครับ นี่แต่งเรื่อยๆกินเรื่อยๆนะครับ พืชอายุสั้นอายุยาวปลูกทุกแนวนะครับ เพื่อจะได้บริโภคแล้วก็แจกพี่แจกน้องเหลือกิน เหลือแจกก็เอานำไปขายนะครับ พี่น้องซึ่งเป็นความนะครับ สุขของคนรักการเกษตรนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักกะกะบ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าคนที่รักการเกษตรเขาสิเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ แม้กระทั่งต้นไม้ขาดต้นหนึ่งเขาก็เสียดายนะครับ แล้วก็เหมือนพร้อมผมนะครับ หลายคนอาจสินะครับ เป็นคือผมนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ